นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ
ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์
ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ครูจะเปิดรหัสดวงชะตาของท่านในวันนี้ด้วยการใช้วิชาการชะตาของวิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานนะคะ ในการเปิดดวงชะตาของท่าน อ่า ก็ดูเว็บไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ดวงรายวันอย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดอะไรดูเพื่อการบันเทิงนะคะ ได้ห้านะคะ รหัสของท่านคือห้า เอาห้าแล้วก็ห้าอีกนะคะ จับยาก ห้า ห้า แล้วก็สองนะคะ รหัสของท่าน เลขเด่นในวันนี้ก็คือ ห้า ห้า สอง ค่ะ ขอตั้งดวงชะตาก่อนนะคะ เป็นการละชะตานะ สักครู่นะคะห้าห้าสอง หกหกสาม เจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งหนึ่งห้า สองสองหก สามสามเจ็ด สี่สี่หนึ่ง ได้รหัสดวงชะตามาแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของท่านกันก่อนเลย การงานเป็นดาวพระพุธนะคะ กัมมะปัตตนิมัชฌิมา ฐาน สิบแปด มหาจักรพรรดิ โอ้โห ลากล้นเป็นฐานพระเกศนะคะ วันนี้เป็นดาวพุธ เอาท่านอาจจะต้องได้แบบติดต่อสื่อสารนะคะ รับข่าวสารมาได้หลายช่องทาง โน่นนี่นั่นสารพัดที่ท่านจะได้ข่าวสารมาหรือการพูดคุยนะคะ พูดสัญญาณหุ้นส่วนนะ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของเป็นเซลล์นะคะ ใช้คำพูดเยอะ เป็นทนายความ เป็นเอ่อ เป็นนักขายประชาสัมพันธ์หรือผู้ที่ใช้เสียงเยอะๆนะคะ ใช้คำพูดหรือติดต่อผู้คนเยอะๆนะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นก็ได้นะคะ นั้นวันนี้ท่านจะเจองานหินงานหนักงานโหท่านจะต้องแบบลุยมันสุดยอดสุดฤทธิ์เลยในเรื่องของการใช้คำพูดหวานล้อมนะคะ <laughs> กับคู่ค้าคู่ขายของคุณหรือว่าทางด้านการงานกับคนที่ร่วมงานกับท่านในวันนี้นะคะ การงานก็ถ้าคาดหวังอะไรที่จะแบบได้มาเต็ม ร้อยในวันนี้ก็อาจจะต้องตัดทอนลงมานิดนึงนะคะสำหรับมัชฌิมาที่มันเกิดขึ้นคือทำแบบโอ้โหทำไปเต็มร้อยทำไปเกินร้อยแต่สิ่งที่ท่านจะได้มาในวันนี้ก็อาจจะไม่ถึงตามที่ท่านคาดหวังไว้นะคะก็ถ้าฟังอย่างนี้ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันดีที่สุดแล้วกันนะคะไม่ใช่แบบว่าครูดาวบอกแบบนี้แล้วไม่ทำละไม่เอาละอะไรเงี้ยเชื่อดวงก็อย่าไปเชื่อเยอะนะจริงๆดวงอย่าไปเชื่อเยอะนะคะเชื่อมั่นตัวเองเยอะดีกว่านะคะดวงเป็นแค่ไกด์ไลน์ดูไว้เป็นความบันเทิงอ่ะครูแบบนี้เลยนะคะในส่วนของด้านทางด้านกรรมะนะเป็นดาวพระพุธสำหรับใครที่พระพุธก็หมายถึงการค้าการขายได้ด้วยใช่ไหมคนที่ทำค้าขายอาหารการกินนะคะ หรือสินค้าต่างๆในวันนี้ก็อาจจะ ต้องเขาเรียกว่ายังไงประสานงานเป็นตัวคนกลางนะคะที่ต้องแบบ อาจจะเป็นคนที่ทำ import export หรือว่าเป็นในเรื่องของการที่จะต้องมีคนกลางในเรื่องของการที่จะให้สินค้าของท่านเนี่ยไปสู่ ไปสู่ลูกค้าของท่านอาจจะเป็นลักษณะแบบ delivery อะไรเงี้ยพวกนี้จะโอ้วันนี้ก็จะเข้ามาได้เยอะเหมือนกันนะคะวันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์อ๋ออาจจะขายดีเพราะว่าวันเสาร์คนก็ไม่ค่อยได้ไปทำงานอยู่บ้านกันอาจจะดูทีวีอาจจะดู Netflix ดู YouTube อะไรไปแล้วก็อาหารซื้ออาหารการกินมากินที่บ้านกันแทนบางท่านบางทีก็อาจจะมีการจัดนะคะทานข้าวเอ่อเป็นเหมือนปาร์ตี้หมูกระทะกันในบ้านในครอบครัวอะไรประมาณแบบนี้เนาะท่านก็จะได้ขายดีนะคะในส่วนของ ทางด้านการเงินนะคะเป็นดาวพระศุกร์นะคะกระดุมพระสัมพันธ์ถึงหินะนะคะกระดุมพระหินะ แล้วก็เป็นพยายะโอ้โหเป็นฐานสิบด้วยนะคะฐานกำลังของพระเสาร์ชิ่งไปที่ทาสาสหัชชะทนางโอ้วันนี้นะทางด้านการเงินของท่านแสดงว่า เป็นดาวพระศุกร์ด้วยก็คือบางท่านนะใช้เงินไปในเรื่องของการ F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  ครูดาวพูดอะไร F F ไม่เข้าใจก็ซื้อสินค้านั่นเอง <laughs> ซื้อสมันหันแหลกนะคะใช้เงินออกไปเยอะนะคะการเงินนะรั่วไหลออกไปเยอะนะคะฉะนั้นเหมือนคือดาวพระศุกร์ฐานฐานเสาอะนะคะศุกร์เสาร์กระเป๋าฉีกอะเออแต่ถ้าใช้ไปในเรื่องของที่ครูบอกแล้วว่าอยู่บ้านกินปาร์ตี้อะไรกันในครอบครัวเอออันนั้นกินไปเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงนะคะคือ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ มันเป็นความสุขเล็กๆที่เราหาได้ในช่วงโอกาสช่วงนี้กันเนาะเออเพราะว่าเราก็ดูแลกันเออ save save กันเพื่ออะไรเพื่อให้เราผ่านไปได้ด้วยดีนะทั้งหมดเลยก็คือออกนอกบ้านให้น้อยได้ที่สุดดังนั้นถ้าจะสั่งมากินในครอบครัวและเสียเงินออกไปครูว่าคุ้มค่ามีความสุขเล็กๆในมุมของเรานะคะดังนั้นการเงินของท่านถ้าหากคาดหวังไว้ในเรื่องของการทำงาน ธุรกิจการงานอะไรของท่านในวันนี้ก็ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ ได้เงินที่มันเหมือนมีคนยืมไปแล้วก็เอามาคืนเราแต่ว่าเราก็เสียออกไปเนี่ยเหมือนเหมือนเข้ามือซ้ายแล้วออกมือขวาเข้ามือขวาออกมือซ้ายอะไรทำนองนี้เพราะว่ามันเป็นศุกร์เสาร์นะคะเงินเก่าๆจากเพื่อนฝูงที่ยืมไปเพราะสัมพันธ์ถึงศาสตร์ชะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะเกี่ยวกับทนังด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ครูต้องบอกเลยว่าต้องระมัดระวังนะเพราะว่าดาวมันชิ่งเยอะนะคะต้องขอเตือนนะว่า กระดุมพระเนี่ยสัมพันธ์ถึงพยายะกระดุมพระพยายะเหมือนเงินหายนะคะเงินหายไปชิ่งฐานกำลังพระเสาร์ไปสัมพันธ์ถึงทาสีทาเออทาสานะขออภัยทาสานะคะ สาชะและทนังด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือข้าวของเงินทองนะคะเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นมือถือเป็น iPad เป็นคอมพิวเตอร์อะไรเช็คดูดีๆว่าอาจจะมีการหายหรือว่าการที่จะต้องไปซ่อมไปบำรุงนะซ่อมแซมก็ได้นะคะถ้าหากสร้อยเสียจะไปซ่อมสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวศุกร์มันเสียถึงสองดวงวันนี้ไปสัมพันธ์ถึงทาสีด้วยศุกร์เสาร์นะคะกระเป๋าฉีกอย่างที่ครูบอกว่านะการใช้เงินนะคะก็ถ้าเงินออกเยอะอาจจะไม่มีเรื่องราวที่เสียหายในวันนี้แต่ว่านั่นแหละไม่ไปทำ คือกระดุมพระพยายะและไปสัมพันธ์ถึงทนังก็พยายะด้วยนั่นแหละเป็นลักษณะของถ้าวางข้าววางของวางกระเป๋าตังค์ระมัดระวังในเรื่องของการลืมหลงหลงลืมลืมนะคะ ลืมแล้วจะจะหาไม่เจออะไรประมาณแบบนี้หรือว่านั่นแหละมีคนนะจ้องจ้องกระเป๋ากงกระเป๋าเงินเข้าคงเข้าของของท่านในวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนนอกบ้านอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของการลืมข้าวลืมของด้วยนะคะเช็คดูดีๆมาดูในเรื่องของสุขภาพกันก่อนสุขภาพเป็นดาวเสียก็เป็นพระศุกร์เสียถึงสองดวงนะคะศุกร์อยู่ในพยายะแล้วก็หินะด้วยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ ศุกร์เสาร์ด้วยนะคะระบบสืบพันธุ์ มดลูกไขมันอะไรวันนี้กินเยอะปาร์ตี้เยอะนะคะหมูกระทะอะไรเงี้ยชอบชอบชอบสามชั้นเหลือเกิน <laughs> ส่วนตัวครูนี่ชอบกินสามชั้นมากเลยนะไขมันเยอะก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยต้องมาระมัดระวังนะมดลูกรังไข่นะคะและดาวอังคารกับดาวจันทร์นะคะเสียนะคะอังคารเหมือน อังคารคือพวกเกี่ยวกับในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะอารินะคะอาริคือนั่นแหละเฉียวเฉียวชนชนนะคะของข้าวของตกแตกตกแตกเนี่ยระมัดระวังเดี๋ยวมีดบาดนิ้วมืออะไรนะหรือว่าบางท่านก็อาจจะไปในเรื่องของการทำศัลยกรรมจมูกจมูกจัดฟงจัดฟันนะคะขูดหินปูนอะไรเงี้ย อังคารหมายถึงอุบัติเหตุเล็กน้อยเกี่ยวกับมือจมูกนะคะหน้าผากอะไรเงี้ยนะคะกระดูกเล็กน้อยฟันอะไรเงี้ยดาวจันทร์หมายถึงฮอร์โมนนะคะอารมณ์และความรู้สึกวันนี้อาจจะอารมณ์ขุ่นๆมัวๆหมองๆนะคะเพราะว่าจันทร์ราหูนะ <laughs> สาย dark นิดนึงจันทร์ราหูนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกวิววิวมีความรู้สึกแบบวันนี้มันแปลกๆนะอะไรอารมณ์วิววิวอารมณ์แบบไม่ไม่บอกไม่ถูกเออนะคะแต่ว่า มันเป็นฮอร์โมนของท่านอ่ะบางคนเคยรู้สึกไหมแบบวันนี้รู้สึกมันหงุดหงิดอะไรพี่ก้นอะไรเงี้ยใจคอไม่ค่อยดีพี่ก้นอะไรเงี้ยบางคนมีวันนั้นของเดือนก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้แล้วก็ดาวจันทร์หมายถึงฮอร์โมนหมายถึงซีดนะคะซีดแล้วก็น้ำน้ำย่อยน้ำเหลืองอะไรเงี้ยนะคะต่อมไร้ท่อไทรอยด์อย่างเงี้ยต้องต้องเช็คดูดีๆถ้าวันนี้นะคะในเรื่องของเพราะว่าดาวศุกร์ก็เสียดาวจันทร์ก็เสียดูในเรื่องของฮอร์โมนรังไข่นะคะระบบสืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย มาดูในส่วนของ ความรักสำหรับคนมีคู่กันบ้าง ปัตตนีเป็นดาวพระพุธนะคะ ปัตตนีกัมมะมัชฌิมานะคะ แล้วก็ลากลงเป็นฐานดาวพระเกตนะคะ วันนี้ก็อาจจะชักชวนในคู่ครองคนรักของท่านไปทำบุญอ่านะคะ ไปทำบุญอาจจะไปทำบุญแบบปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือไปไหว้พระนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่นะก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะ วันนี้ ดาวพุธคือการพูดการคุยการติดต่อสื่อสารสำหรับคนรักคู่ครองของท่านเป็นดาวพระเกตวันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่มีแนวคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆมาพูดมาคุยกับคนรักของท่านอะไรอย่างนี้นะคะ การสื่อสารหรือว่าได้ได้รับข่าวสารอะไรที่มันแบบ ทั้งคู่แปลกประหลาดใจก็ได้นะคะ เพราะว่าฐานเป็นดาวพระเกตแล้วก็เป็นดาวพุธด้วยการสื่อสารจากต่างถิ่นแดนไกลมาอาจจะเป็นคนที่แบบ คนไกลจากตัวท่านเพราะว่าเป็นมัชฌิมาคือทางไกลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีการติดต่อกับคนรักบางคู่บางคนก็คือเป็นคนรักกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันอยู่ห่างไกลกันก็มีการติดต่อพูดคุยกันดาวพุธคือการติดต่อสื่อสารกันวันนี้เรื่องราวของความรักของท่านในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบการพูดกันคุยหรือทำความเข้าใจกันที่มันแบบเออแนวคิดคนรักของเรามันแปลกเนาะในวันนี้แปลกๆเนาะคิดได้ยังไงแปลกประหลาดใจมีเรื่องแปลกประหลาดใจในเรื่องราวของคนรักคู่ครองของท่านอะไรอย่างนี้นะคะมาดูในส่วนของคนโสดกันบ้างความรักของคนโสดเป็นดาวจันทร์นะคะ เป็นมาตาปุตตะแล้วก็มรณะนะคะฐานรากลมเป็นกำลังของพระเสาร์ด้วยสิบนะคะแล้วก็คุณภาพดาวนะคะก็จะได้ฐานเป็นสิบสองพระราหูสำหรับคนที่เป็น คนโสดในวันนี้ก็อารมณ์จะค่อนข้างที่จะหมุนหมุนหมุนหมองมัวมัววิววิวแปลกประหลาดใจพิกลนะคะอาจจะมีในเรื่องราวของ คือคนที่คุณไปรักไปชอบนะดาวพระเสาร์ก็ชิ่งไปที่สาชะแล้วก็ทนังแล้วก็ทาสีนะคะก็อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอ่อมีโลกส่วนตัวสูงเออนะเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากเข้าใจยากอะไรเงี้ยหรือว่าท่านก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกับเขาในวันนี้หรือห่างเหินกันไปนะคะหรือว่าเอ่อนานๆจะคุยกันทีเนี่ยตอบแชทมาทีก็ตอบช้าตอบนานการสื่อสารกันไม่ค่อยจะ คล่องตัวหรือว่าอารมณ์และความรู้สึกสำหรับตัวท่านก็จะรู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าดาวเสาร์คือความระแวงความสงสัยนะคะหรือความจู้จี้จุกจิกอะไรก็ได้คือความไม่ไว้ใจกันในวันนี้จันทร์เสาร์มีผลในทางด้านอารมณ์และความรู้สึกของตัวท่านมากๆยิ่งเป็นความรักที่มีแต่ความแตกต่างทางด้านวัยเนาะเออเขาอาจจะอายุมากกว่าท่านหรืออายุอ่อนกว่าท่านท่านอาจจะเกิดความรู้สึกว่า เออ อาจจะรู้สึกว่ามันเข้าไม่ถึงเขาเข้ายากหรือไม่เข้ากันเออพูดคุยอะไรกันทำไมไม่เข้ากันสักทีอะไรประมาณแบบนี้นะคะสำหรับในส่วนของดาวเสาร์คือคนเก่าคนเดิมก็ได้นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การได้ไปเจอเจอเพื่อนฝูงสหชะหมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้นะไปเจอเจอกับคนเก่าๆเพื่อนฝูงเก่าๆนะคะว่าเออ คนนี้ก็ คือไปเจอใน Facebook คนนี้ก็ไม่ได้คุยกันนานลองทักทายไปซิอะไรประมาณแบบนั้นไม่ได้คุยกันนานแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะคะสำหรับคนโสด เลขเด่นของท่านในวันนี้คือ ห้าห้าสอง นะคะ ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นแนวทางภาพรวมของท่านในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าราบรื่นนะคะ มีอะไรที่จะต้องแก้ไขปัญหากันก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับในวันนี้ดูเป็น guideline ดวงมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเพื่อความบันเทิงนะที่รักของครู สำหรับท่านที่สนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตานะคะกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดค่าครูเรียบร้อยแล้ว และครูก็ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของ เพจนะคะเพจและช่องอีกช่องหนึ่งของครูนะเพจครูดาว All Around You ใน Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะช่องครูดาว All Around You เป็นช่องที่เปิดดวงชะตา เป็นไพ่ทาโร่พยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะ รายเดือนเป็นของแต่ละราศีฝากอีกช่องหนึ่งไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจรู้ดวงรายวันของครูดาวด้วยก็ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จขอให้เฮงๆรวยๆเงินทองเข้ามาเยอะๆในวันนี้นะคะแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีนะคะฝากกดไลค์ให้กับคลิปของครูด้วยนะบ๊ายบายค่ะ